ฐานะห้าประการเหล่านี้ อันสมณะ พราหมณ์ เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่พึงได้ตามปรารถนามีอยู่ ห้าประการอย่างไรเล่า ห้าประการคือ สมณะ พราหมณ์ เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่พึงได้ตามปรารถนาว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา อย่าแก่เลย สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา อย่าเจ็บไข้เลย สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา อย่าตายเลย สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา อย่าสิ้นไปเลย สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดา อย่าวินาศเลย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ก็ย่อมแก่สำหรับปุถุชนผู้มิได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว เขาก็ไม่พิจารณาให้เห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา จะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้ว สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่มีการมา การไป การจุติ การอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว เราจะมามัวเศร้าโศก กระวนกระวาย ร่ำไรรำพัน ทุกข์อกร่ำไห้ ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อย กายก็เศร้าหมอง การงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจ มิตรสหายก็เศร้าใจ ดังนี้ ปุถุชนนั้น เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว ย่อมเศร้าโศก กระวนกระวาย ร่ำไรรำพัน เป็นผู้ทุกข์อกร่ำไห้ ย่อมถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ปุถุชนผู้มิได้สดับนี้ ถูกลูกศรแห่งความโศก อันมีพิษ เสียบแทงแล้ว ทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้น เบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ เธอทั้งหลาย จะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร น้ำตาที่หลั่งไหล ของพวกเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมาคร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ โดยกาลนานนี้ กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ สิ่งไหนจะมากกว่ากัน ภิกขุทั้งหลาย น้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมา โดยกาลนานนี้แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย พวกเธอได้ประสบมรณกรรมของมารดา ตลอดกาลนาน น้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอ ผู้ประสบมรณกรรมของมารดา คร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ นั่นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย พวกเธอได้ประสบมรณกรรมของบิดา ของพี่ชาย น้องชาย พี่สาวน้องสาว ของบุตร ของธิดา ความเสื่อมแห่งญาติ ความเสื่อมแห่งโภคะ พวกเธอได้ประสบความเสื่อมเพราะโรค ตลอดกาลนาน น้ำตาที่หลั่งไหลออกของเธอเหล่านั้น ผู้ประสบความเสื่อมเพราะโรค คร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ นั่นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า เพราะเหตุว่า สงสารนี้ กำหนดที่สุด เบื้องต้น เบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้น ได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้า ตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย
เชิญนะครับกลุ่มกัลยาณมิตร
ด้วยเหตุเพียงเท่านี้
นะครับจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้ว
ก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่าย
ในสังสารวัฏ
ในสังขารทั้งปวง
ตลอดกาลยืดยาวนาน
พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด
ถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย
พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น
อริยสัจสี่อย่าง
ดังนี้
กล่าวไงเล่า ภิกขุทั้งหลาย
ภิกขุทั้งหลาย
เพราะไม่รู้ถึง
เพราะไม่รู้ถึง
เพราะไม่แทงตลอด
เพราะไม่แทงตลอด
ซึ่ง
ซึ่ง
อริยสัจคือทุกข์
อริยสัจสี่อย่าง
อริยสัจคือ
เรา
เหตุให้เกิดทุกข์
อริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เรา และพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้ว ในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ อานนท์ ตถาคตได้บอกแล้วมิใช่หรือ ว่าสัตว์จะต้องพลัดพราก จากของรัก ของชอบใจทั้งสิ้น สัตว์จะได้ตามปรารถนาในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่า ข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้ว มีปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีการแตกดับเป็นธรรมดาว่า สิ่งนี้อย่าฉิบหายเลยดังนี้ ย่อมไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เป็นได้ อานนท์ นั่นต้องเป็นอย่างนั้น ความชรามีอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้ มีอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีอยู่ในชีวิต ฉวีวรรณจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้ว และกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีตัวค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตา หู จมูก ลิ้น กาย ดังนี้ โอ้เอ๋ย ความแก่อันชั่วช้าเอ๋ย ความแก่อันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจบัดนี้ ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ทุกคนก็ยังมีความตาย เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆมันย่ำยี หมดทุกคน สัตว์ทั้งปวง ทั้งที่เป็นคนหนุ่ม คนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจะละพวกเธอไป สรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด
จะ หนังสือนี่ก็มีหนังสือแล้วก็มีบทสวดมนต์
ในธรรมวินัยนี้ ภิกขุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว
นะครับ บทแก้กรรม การติดตามที่ถูกต้องในหนังสือนี่ก็จะแจกนี่นะครับ
จักละชาติสงสาร ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้
การทำสมาธิได้ทุกเอง
ภิกขุทั้งหลาย
นะครับ
ตถาคต
มารับที่
เกิดขึ้นในโลกนี้
ทั้งเจ้าหน้าที่นะครับเปิดเกียงพ่อได้เป็นศาลานี่
เป็นอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง
นะครับ มารับได้ครับได้ก็เป็นรับปีนะครับก็ได้เขาจะทำการฌาปนกิจประชมเพลิง
สมบูรณ์ด้วยวิชชาและจรณะ
ลูกมารับได้มารับนะครับและขยายธรรมะเด้อ
ดำเนินไปดี รู้แจ้งโลก
หนังสือมีเป็นเปิดกันนำไปอ่านเพื่อฝึกจิตฝึกสมาธิ
เป็นสารถี ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้
หรือการนั่งการเดินตัว
อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า
การอย่างใด คือได้ผลได้กุศล
เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
นะครับ และบทแก้กรรมกรรมใดที่เขากลับวันนี้เอาหนังสือนี้ไปอ่าน
เป็นผู้ตื่น ผู้เบิกบาน
นะครับก็จะได้มีบทเรียนในชีวิตของคนเรา
จำแนกธรรม ออกสั่งสอนสัตว์
เอาอ่านหนังสือ ในโทรศัพท์มันจะกว่ายาว
ภิกขุทั้งหลาย ตถาคต
นะครับเอาหนังสือไปอ่าน
ได้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้
นะครับหนังสือนี่ก็เปิดแจกฟรีนะครับ
กับทั้งเทวดา
รับไปเลยถือว่าเป็นของส่วนตัวในงานของ
มาร พรหม ซึ่งหมู่สัตว์
ในงานศพของนางสาว
กับทั้งสมณพราหมณ์
พัชรามวลชัยตัวเองนะครับ
พร้อมทั้งเทวดา
เพราะฉะนั้นนะครับคุณพัชรา
และมนุษย์ให้รู้ตาม
มวลชัยนี่
ตถาคตนั้นแสดงธรรมไพเราะ
นะครับ ตอนที่เปิดจะได้ถึงแก่กรรมหรือมรณะไป
ในเบื้องต้น
จะได้ศึกษานะครับเกี่ยวกับคำสอนนะครับหนังสือ
ท่ามกลาง และที่สุด ประกาศพรหมจรรย์
บทแก้กรรมการหนังสือสวดมนต์การหนังสือ
พร้อมทั้งอัตถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ
นะครับการด้วยทางเก้าได้ขอเรียนเชิญนะครับเริ่ม
บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง
นะครับเอาไปอ่านนะครับขอเสียงสตังค์นะครับไปอ่านได้
ภิกขุทั้งหลาย
นะครับหรือก่อนจะปิด
เราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้
หลังจากฌาปนกิจศพแล้วท่านก็มารับได้ นะครับ
ฉลาดในเรื่องโลกอื่น
นะครับ
เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะ
เป็น ธรรมทานนะครับเพื่อแจกให้เป็นธรรมทานรับได้เลย
อันเป็นที่อยู่ของมาร
เอาไปอ่าน
ฉลาดต่อวิวัฏฏะ
จิตฝึกใจ นะครับ
อันไม่เป็นที่อยู่ของมาร
แล้วแต่เรามีสมาธิจะได้เราเพียรจะได้
เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะ
นะครับเอาไปอ่านได้เลิก
อันเป็นที่อยู่ของมฤตยู
จะไปเขียนเอาไปอ่านแล้วเวลาไม่กินเหล้าหรอ
ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู
ธรรมะธรรมโมคนกินเหล้า ใจฟังเนาะ
ชนเหล่าใด
เอาไป
ถือว่าเรื่องนี้ควรฟัง
ส่วนมากคนเขาจะพูดที่ก่อนนอนเขาจะไหว้พระ
ควรเชื่อ ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล
ไหว้พระไหว้คุณพ่อคุณแม่ อันดับแรกก็ไหว้พระพุทธเจ้า
เพื่อความสุข แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น
ไหว้
สิ้นกาลนาน
พระธรรมคำสอน นะครับตลอดถึงกราบ
สิ่งสิ่งหนึ่ง
นะครับ
ซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้ง
คุณพระสงฆ์ อันมีพระอริยพุทธเจ้านะครับ
เป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการณ์
เป็นประธาน
ไม่มีที่สุด
ฝ่ายสงฆ์ นะครับ
แต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ ในสิ่งนั้นแหละ ดิน น้ำไฟ ลม ไม่อาจหยั่งลงได้ ในสิ่งนั้นแหละ ความยาวความสั้นความเล็ก ความใหญ่ความงามความไม่งาม ไม่อาจหยั่งลงได้ ในสิ่งนั้นแหละ นามรูปดับสนิท ไม่มีเหลือ นามรูปดับสนิท ในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณ นั่นสงบ นั่นประณีต ที่นี้เอง เป็นที่สงบแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับ เป็นนิพพาน ทั้งโลกนี้และโลกอื่น ตถาคตผู้ทราบดีอยู่ ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว ทั้งที่ที่มารไปไม่ถึง และที่ที่มฤตยูไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัด เข้าใจชัด ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว เพราะความรู้โลกทั้งปวง ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคตปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้ว ทำให้หมดพิษสงแล้ว ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย จงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด
อนุโมทนาสาธุสาธุค่ะ ผู้ที่รับหนังสือธรรมะไปแล้วนะคะ ให้มีเหตุปัจจัยเป็นผู้กระทำกิจแม้ด้วยความเป็นพหูสูตรด้วยนะคะ เราจะได้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมค่ะ แต่สำหรับผู้ที่ไม่เป็นผู้กระทำการเป็นพหูสูตร หรือว่าไม่เป็นผู้กระทำในการฟังธรรมนะคะ ก็จะไปแต่ทางเสื่อม มันมีอยู่ในพระไตรปิฎกนะคะ เดี๋ยวหงจะสาธยายให้ฟังนะคะ มันจะอยู่ในพระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่ 24 ข้อที่ 75 นะคะ อานนท์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีลเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีราคะกล้า เป็นผู้มักโกรธเป็นผู้ฟุ้งซ่านและนะคะและไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีราคะกล้าเป็นผู้มักโกรธเป็นผู้ฟุ้งซ่านของเขาตามความเป็นจริงบุคคลนั้นไม่กระทำกิจแม้ด้วยการฟังนะคะ ไม่กระทำกิจแม้ด้วยความเป็นพหูสูต ไม่แทงตลอดแม้ด้วยความเห็น ย่อมไม่ได้วิมุตติอันเกิด ในสมัยนะคะ เมื่อตายไปเขาย่อมไปทางเสื่อม ไม่ไปทางเจริญย่อมถึงความเสื่อมไม่ถึงความเจริญนะคะ อานนท์ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีลเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีราคะกล้าเป็นผู้มักโกรธเป็นผู้ฟุ้งซ่าน แต่ รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับ โดยไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีราคะกล้าเป็นผู้มักโกรธเป็นผู้ฟุ้งซ่านของเขาตามความเป็นจริงบุคคลนั้นกระทำกิจแม้ด้วยการฟังกระทำกิจแม้ด้วยความเป็นพหูสูต แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นย่อมได้วิมุตติแม้อันเกิดในสมัยเมื่อตายไปเขาย่อมไปทางเจริญนะคะไม่ไปทางเสื่อมย่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมนะคะ เพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลนั้น ใครเล่าจะพึงรู้เหตุนั้นได้นอกจากตถาคต อานนท์เพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ชอบประมาณในบุคคล และอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตน เราหรือผู้ที่เหมือนเราพึงถือประมาณในบุคคลนั้นได้ ก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ขยันในการฟังธรรมแล้วก็ไม่พยายามที่จะเข้าใจในเนื้อหาของพระสูตรแล้วเราไม่เข้าใจก็จะไปทางเสื่อม